วันนี้ก็จะมาให้ความเข้าใจความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรอยแตกกัน คุณแม่นะครับหลังคลอดก็อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยการมาทำหัตถการเหล่านี้จะมีผลเกี่ยวกับการเช่นการให้นมน้องหรือเปล่า รอยแตกนะครับก็เป็นปัญหายอดฮิตอีกอันหนึ่งที่แก้ไขกันค่อนข้างยากนะครับผมวันนี้ก็จะมาให้ความเข้าใจความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรอยแตกกันว่ารอยแตกนะครับจริงๆหลักการก็คือการเกิดจากการที่ผิวมันยืดตัวเร็วเกินไปแล้วผิวที่ยืดหยุ่นตามไม่ทันนะครับก็เลยเกิดเป็นรอยปริขึ้นมาได้นะครับผมซึ่งก็จะเกิดกับคนที่อาจจะน้ำหนักขึ้นไวหน่อยนะผมมีการแบบอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงครับเร็วๆหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเจอกันมากๆเลยก็คือคุณแม่นะครับผมที่เวลาตั้งครรภ์มีน้องครับพอท้องใหญ่ขึ้นดังนั้นพอช่วงตอนตั้งครรภ์อยู่อาจจะไม่ได้เห็นหรือจริงๆอาจจะพอรู้และว่ามีอาการเกิดขึ้นนะครับเวลาน้องคลอดออกมาแล้วเนี่ยรอยก็จะชัดมากขึ้นเพราะว่าผิวมันต้องมีการหดตัวดังนั้นรอยแตกมันก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับหลักๆเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับหลักๆตามสีของมันเลยดูง่ายๆเลยก็คือสีแดงกับสีขาวนะครับช่วงแรกมันจะเป็นสีแดงนะครับผมพอเวลาผ่านไปสักประมาณ6เดือนถึง1ปีเนี่ยมันก็จะเฟดตัวลงกลายเป็นสีขาวแต่ว่าพอเป็นสีขาวแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็แปลว่าหายหรือเปล่าจริงๆมันไม่หายนะครับแต่ว่ามันจะกลายเป็นว่าสีตรงนั้นน่ะมันจะเฟดลงดูสีมันอ่อนกว่าข้างๆนะครับกลายเป็นสีขาวแต่ว่าข้างๆจะกลายเป็นสีเนื้อซึ่งวิธีการรักษาเนี่ยของจริงๆทั้ง2อย่างเนี่ยเอาตรงว่าการรักษารอยแตกเนี่ยวิธีที่ยังดีที่สุดในปัจจุบันเนี่ยคือวิธีการป้องกันคือถ้าเลี่ยงได้อะถ้าตอนที่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราอาจจะมีการเพิ่มน้ำหนักลงเร็วๆนะหรือคนที่ยังตั้งครรภ์นะผมอาจจะมีการเตรียมผิวก่อนก็คือการทาให้ผิวมันชุ่มชื้นเนี่ยก็จะทำให้เวลามันยืดตัวออกเนี่ยมันยืดหยุ่นตามได้รอยแตกก็จะน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดกลุ่มที่บอกให้เป็นมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงนะครับการรักษาปัจจุบันนะจริงๆก็อาจจะต้องใช้การเขาเรียกว่า combine ก็คือใช้หลายวิธีร่วมกันนะครับอย่างของที่ The Face Aesthetic ของเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มเลเซอร์ที่สามารถใช้ได้ทั้งรอยแตกที่เป็นสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับกลุ่มสีแดงเนี่ยใครที่ถ้าเห็นแล้วเนี่ยเห็นว่ายังเป็นสีแดงอยู่จริงๆอาจจะคิดว่ายังเป็นโชคดีกว่าเพราะว่าตัวสีแดงเนี่ยแปลว่าผิวมันยังมีการซ่อมตัวอยู่ครับผมดังนั้นเนี่ยการคาดหวังผลว่าให้ผิวมันกลับมาค่อนข้างเต็มที่เนี่ยก็จะคาดหวังได้มากกว่านะครับหลักๆเราก็ใช้เลเซอร์ตัวที่เป็นไฟสแกนนะครับผมเพื่อกระตุ้นให้มันสร้างคอลลาเจนขึ้นมาเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นผิวที่มันปริออกจากกันเนาะเราก็เลยต้องสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะใช้เลเซอร์กลุ่มที่เป็นการกำจัดพวกที่เป็นรอยเส้นเลือดนะครับที่เราเห็นว่าเป็นสีแดงเนี่ยเพราะว่าเป็นเส้นเลือดที่มันวิ่งมาเพราะมันต้องการการซ่อมตัวนะครับผมก็จะเป็นกลุ่ม Dual Yellow ที่สามารถยิงค่อนข้างตอบโจทย์พอสามารถเก็บตามเส้นได้เลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นสีขาวแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าพอสีที่มันหายไปคือตัวเส้นเลือดแหละที่พอมันซ่อมตัวจนจบแล้วเนี่ยเส้นเลือดเล็กๆมันก็จะหายไปนะครับกลุ่มนี้ก็จะสามารถใช้ตัวไฟสแกนได้นะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องมาพูดคุยกันเพราะว่าอาจต้องใช้การรักษาอย่างอื่นร่วมเช่นการทำ subcision หรือการเรียกว่าการเซาะผังผืดก็ได้แหละก็คือทำให้เนื้อเยื่อตรงนั้นที่มันซ่อมตัวบางจุดมันจะเริ่มเป็นผังผืดแล้วมันไม่สามารถเอาตัวมาติดกันได้แล้วก็ใช้การเลาะผังผืดออกนะครับฟังดูตื่นเต้นนิดนึงฟังดูโคตรมีขั้นตอนมีการเลาะผังผืดแต่ว่าขั้นตอนการทำเนี่ยค่อนข้างสบายๆเพราะเราจะมีการฉีดยาชาตอนทำอาจรู้สึกแค่ตึงๆเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เจ็บนะครับ สำหรับคนไข้นะครับกลุ่มที่เป็นคุณแม่นะครับหลังคลอดก็อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยการมาทำหัตถการเหล่านี้จะมีผลเกี่ยวกับการเช่นการให้นมน้องหรือเปล่าให้ความสบายใจนะครับว่าสามารถมาทำได้นะครับพอพักฟื้นเกี่ยวกับการหลังคลอดเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถมาทำได้นะครับ part ที่เอาต้องมาพูดคุยกันก็คือการทายาชา ซึ่งถ้าเกิดปริมาณที่ทำหรือพื้นที่ที่ทำเนี่ยไม่ได้กว้างมากหรือทยอยทำเนี่ยการทายาชาแต่ละครั้งก็ไม่ได้ทาเยอะดังนั้นโอกาสที่จะโอ้โหมากจนซึมเข้าเส้นเลือดไปเข้าสู่น้ำนมเนี่ยโอกาสแทบจะเป็นศูนย์เลยครับผมดังนั้นก็สบายใจได้สามารถมาทำได้เลยครับผม สำหรับเลเซอร์นะครับการรักษารอยแตกลายนะครับผมครับพอใช้เลเซอร์ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยผิวมันเริ่มนูนขึ้นมาและค่อนข้างดีขึ้นแล้วเนี่ยพอหยุดทำจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันกลับมาหรือเปล่ามี2ประเด็นครับสิ่งที่มันขึ้นมาแล้วอ่ะมันจะไม่สามารถหดลงกลับไปได้อ่ะดังนั้นที่มันเติมขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็จะดีขึ้นแล้วในทางกลับกันคุณภาพผิวเนี่ยแหละถ้าเกิดผิวช่วงไหนที่มันแห้งลงเช่นอากาศหนาวหรือช่วงพอช่วงที่เราทำการรักษาโอ้โหเราดูแลผิวดีมากพอเวลาผ่านไปเราทาครีมน้อยลงความชุ่มชื้นมันน้อยลงจริงๆเหมือนผิวมันฟีบตัวลงเพราะมันแห้งครับมันทำให้รอยแตกมันจะดูเหมือนกว้างขึ้นได้แต่ดังนั้นถ้ากลุ่มเนี้ยเราสังเกตง่ายๆคือถ้าเกิดเรากลับมาทาครีมใหม่มาทำให้ความชุ่มชื้นมันกลับมาเนี่ยมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมดังนั้นก็เป็น2มุมว่าถ้าเกิดมันดีขึ้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่กลับไปแย่ลงกว่าเดิมนะครับผมแต่ว่าถ้ายังเห็นว่ามันเฮ้ยมันกลับมาชัดขึ้นหลังจากหยุดทำเลเซอร์ส่วนใหญ่เป็นเพราะการดูแลผิวที่ไม่ต่อเนื่องมากกว่า ครับผม